สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็ คุณสุสายใย เพชรบ้านแพงก็มาอยู่สุพรรณนะฮะ ก็จะมาปล่อยปลาทำบุญ ทำบุญถวาย ปล่อยปลานะฮะ ทำบุญถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้โชคให้ลาภนะฮะ นี่คือสัญลักษณ์ของคนไทยทำบุญ นี่ครับมาครับปลาไหล ปลาไหลโอ้โหนี่ครับจุดธูปอะไรเตรียม
ตรงนี้มีที่ปล่อย
เนี่ยมีที่ปล่อยครับนี่ดูปลาไหลเดี๋ยวโชว์หน่อยที่
ปลาไหลสี่สิบตัวครับ
กี่ตัวนะ
สี่สิบ
อ๋อสามเก้าสี่สิบเท่าอายุ
ตาม ตามอายุเลยครับ
เลยฮะ นี่ครับ นี่ครับปลาไหล ปลาไหลครับ
เอ้า มันคือมีแต่หิน มันสิไปซอกอยู่ไสล่ะ ซอกอยู่ดินต้องพู้นติ
โอ้ปล่อยได้หมดเลยครับ
มันต้องมุด
ทางโน้นทางนี้ปล่อยได้หมดไปได้หมดปลาไหลไม่ต้องกลัว ไม่ตายแน่นอนสระนี้
เดี๋ยวคุณขอถ่ายรูป
เออหรือเดินไปปล่อยทางโน้นไหม
ปล่อยนี่แหละ เดี๋ยวมันก็ไปเอง
ได้
มันมีที่มุดไปอยู่
ครับผมอันนี้ปลาไหลครับผม เนี่ย สี่สิบตัว เดี๋ยวเราก็เกาะ สวดมนต์อะไรเราก็เกาะไปด้วย ทิศไปด้วย
เดี๋ยวก็ได้ออกแล้ว ใจเย็นๆนะ
เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นของเราอะไรติดติดขัดขัดหรือว่า ไม่ค่อยดีก็ทำบุญ ปล่อยชีวิต สัตว์มันก็ได้บุญได้โชคได้ลาภทำให้เรา มีความสุขด้วยสบายใจด้วย มีคาถาป่ะ ท่องเลยนั่นแหละ อุทิศให้ใครหรือว่าทำบุญถวาย ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับผม แต่มีใจศรัทธา สิ่งที่มองไม่เห็น ท่องผมท่องตลอดนะนะโมพุทธายะนะชาลีตินะโมพุทธายะนะชาลีติ
อันนั้นคนละคาถาค่ะคุณ
นะโมพุทธายะ นะชาลีติอันนี้คือโชคลาภนะบอกให้แฟนคลับ เอฟ ซี อันนี้ปล่อยเธอก็ท่องไปดี พี่ก็ได้ถ่าย นี่ครับบรรยากาศครับผม สุสายใหญ่เพชรบ้านแพง ตอน
กำลัง
ก่อนจะปิดวงก็โดนคอมเมนต์สุดยอดเลย แต่เราไม่ออกไปไหนแล้วครับผมเราก็อยู่นะ ตลอดอยู่กับบอสโจ <chuckles> เอาครับ จุด กี่ดอกครับ
สิบหก
สิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน ชั้นบาดาล สิบหกดอก ผมเคยจุดธูป ดวงไม่ค่อยดีอะ ลองจุดธูป ผมเคยจุดธูปร้อยแปดสิบดอกแล้วดวงดี เดี๋ยวผมยังไม่ได้จุด ผมจะจุดสักที ร้อยแปดสิบดอกนะครับผม แฟนคลับ เอฟ ซี ถวายสวรรค์เบื้องบนแผ่นดินเบื้องล่าง สิบหกชั้นฟ้า
อันนี้เอาเอาไว้ไปจุดหวยจะออกแล้วขอเป็น
สิบห้าชั้นดิน อ่า
รางวัล
อ่าเรียกอะไร เดี๋ยวจะจุดให้แฟนคลับ
ลอตเตอรี่ กำลังจะมา
เอฟซีได้ดูกันเลยนะครับ
ไปจุดที่บ้านเย็นนี้นะคะ
เย็นนี้เหรอ โอ้
เมื่อคืนนี่หนู เอ่อ หนูฝันก่อนที่จะกลับมาก่อนที่น้องจะเข้าโรงพยาบาลนี่
ครับ ฝันว่า
เอ่อ ฝันเกี่ยวกับตัวเองได้ร้องไห้ก็เลยซื้ออายุ ซื้อวันเกิด วันเกิด ซื้ออายุ ซื้อรถ ซื้อขึ้น ซื้อพศเกิด เลขลาว ซื้อไม่เยอะ ซื้อเล่นๆ ถูกหวยเฉยเลย ขอ ขอปู่ว่าปู่นิลการ ปู่พญานาคองค์สีดำที่ว่าไป ไปไปอุ้มเพิ่นมา
อยู่ที่บ้านนะ
ไปบูชาเพิ่นมา
ไปเช่ามา เช่ามาเท่าไหร่
ไปขอ ไป ไปขอเพิ่นยกมือใส่หัวแป๊บเดียวก็เลยได้มาเลย
เช่ามาเท่าไหร่นะ ปู่นิการ
อืม
จำไม่ได้นะ คนวันพุธนะ ปู่นินการ
เราค่อยไปถ่ายต่อแล้วกันพี่มด
ใส่ถุงไว้ก่อนก็ได้ มันจะไม่ดับไง ใส่ปิดใส่ถุงไว้
แต่ถุงอะมันจะไม่ไหม้ถุงไปด้วยดิ
ไม่ถุงหรอกไม่ไหม้หรอก
โอ๊ยตกใจหมด
ฮาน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  นี่ครับ ร้องซะดังเลย โน่นในรถเลย ในรถนั่น
พี่มดวางโทรศัพท์ก่อน
โอเคครับไปที่
ต้องไปถ่าย อืม
สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ฮะ ทำบุญเสร็จแล้วเราก็มา กินก๋วยเตี๋ยวข้างทางแต่
ทำไม
อร่อยครับผม
แสงมันไม่ค่อยได้เลยอ่ะ
นี่ครับ
อืม
แฟนคลับ เอฟ ซี ฮะช่วย เอ่อเข้ามาดูอ่า เอิ้นน้องว่าทางผ่านนะครับ ปล่อยไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ได้ยอดแปดหมื่นกว่า แปดหมื่นกว่า อันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวของสุพรรณนะใกล้ๆบ้านสองพี่น้อง อยู่ติดถนนใหญ่ครับผมแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผม เนี่ยติดถนนใหญ่ครับผม อร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้ฮะเดี๋ยวลองลองชิมก่อนนะฮะ ดูนะฮะนี่ฮะน้ำก๋วยเตี๋ยวโอ้โหแค่น้ำก็ใช้ได้แล้วครับผม เจ้านายผมฮะสุสายใยบอกว่าอร่อยฮะ ก็เลยมากินสวัสดีครับเจ้านาย
ดีค่ะ
ใส่น้ำตาลพอพอได้ใส่มากไม่ได้เออพริกหน่อยน้ำนี่ว่า น้ำส้มแบบนี้ใสเนี่ยใสเทเลยพอโอเคครับแฟนคลับ เอฟ ซี ฮะนี่ฮะก๋วยเตี๋ยวผมปรุงนะฮะลองดูนะฮะว่ามันจะอร่อยไหม
มีรูปตอนที่
ช่วยติดตาม
มีรูปตอนที่จุดธูปไหมอ่ะ
มี อ๋อไม่มีเดี๋ยวดูก่อน
เก็บภาพให้หน่อยวันหลังอะเก็บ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 ก่อนค่อยมาถ่ายคลิป
ครับผม
ไม่งั้นอ่ะ ไปด้วยไม่ได้อะไรเลยนะ
อืม
ไปด้วยไม่ได้อะไรเลย มันต้อง มันต้อง เราจะไปไหนถ้าเราจะถ่ายอะไรให้ เอฟ ซี ดูอ่ะ หรือว่าให้เขาติดตามอ่ะ เราต้องเก็บภาพให้มันได้ก่อน เราจะทำอะไรก็ค่อยทำ ไม่งั้นทำไปแล้วมันไม่ได้ถ่ายคลิป มันไม่ได้ภาพ มันก็ไม่มีอะไรลง
โอเคครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผมก็ถ่ายวีดีโอไว้ไง
มัน มันจริงๆนะถ้าเก็บภาพมันต้องได้เยอะกว่านี้ ต้องหลายๆอย่าง ต้องได้หลายๆอย่าง
โอเคครับเข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมบรรยากาศการทำบุญนะครับผมแฟนคลับ เอฟ ซี สวัสดีครับสวัสดีครับคุณสุครับ
นี่ค่ะ
นะครับ โอเคครับ ครับ ต่ออีกสักนิดครับ คุณสุครับ วันนี้ <chuckles> วันนี้เดี๋ยวจะจบทริปต่อไปนะ จะจะ
เราจะไปจุดธูปเสี่ยงโชคกัน
ครับผม
ไปจุดจุดไอ้ธูปที่มันมากับธูปอะ
อ่าอ่า
เสี่ยงโชคกันนะคะว่า
เลขอะไร
ว่างวดรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายกับเลขสามตัวเลขอะไร
ครับผม โอเค
ก็ไปจุดกันที่บ้านตรงหน้าหิ้งพระเลยนะคะ
โอเค
จ้า
โอเคครับ เดี๋ยวคืนนี้อีกคลิปที่สองนะ สวัสดีครับ
ครับผม